รู้จักกับบริษัทไปแล้ว อยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท Max Inter Network มีอะไรบ้าง เราลองไปดูทีละรายการกันครับ เริ่มต้นที่ Max Gluta Collagen S บริษัท Max นะครับ เรามีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของการเป็นเจ้าแห่งคอลลาเจน และนี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ออกมาให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้นำไปขยายธุรกิจกันนะครับ Max Gluta Collagen S ครับ คอลลาเจนอันดับหนึ่งนะครับ ที่มีปริมาณรวมสูงที่สุดถึง สามหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่สกัดจากปลาแซลมอน หลายคนสงสัยนะครับว่าคำว่า S ที่เติมเข้ามานั้นคืออะไร S มาจากคำว่า Stem Cell เพราะฉะนั้นหลายท่านที่มีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ คอลลาเจนดีกว่า Stem Cell หรือ Stem Cell ดีกว่าคอลลาเจน วันนี้ Max Gluta Collagen S เรารวมทั้งสองอย่างมาไว้ในกล่องเดียวกันเรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับหลายคนนะครับที่มีคำถามว่าเราจะทานคอลลาเจนไปทำไม คอลลาเจนครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วนะครับ และแน่นอนครับเมื่อร่างกายเรามีอายุที่มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ร่างกายเราก็จะต้องมีการสูญเสียคอลลาเจน และการเติมคอลลาเจนเข้าไปก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการดูแลในส่วนของผิวพรรณ อยากให้ผิวพรรณมีความสมบูรณ์มากขึ้น ผิวกระจ่างใส ผิวไม่มีรอยเหี่ยวย่น การเติมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ความแตกต่างระหว่าง Max Gluta Collagen S กับคอลลาเจนทั่วไปที่มีอยู่ตามท้องตลาด แน่นอนครับ คอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนเกรดสูง คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ หลายคนถามว่าคอลลาเจนไตรเปปไทด์ต่างจากคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปอย่างไร เราดูภาพตรงนี้ง่ายๆนะครับ คอลลาเจนไตรเปปไทด์หนึ่งแก้ว จะให้ผลการดูดซึมที่มากกว่าคอลลาเจนเปปไทด์ทั่วไปถึง สิบ แก้ว เพราะฉะนั้นแก้วเดียวเราเหมือนกับกินคอลลาเจนปกติถึง สิบ แก้วเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับ Max Gluta Collagen S สาม นวัตกรรมในหนึ่งเดียวครับ เรียกว่าทานแค่กล่องเดียวได้ทั้งในส่วนของรูปร่างกระชับ ผิวขาวกระจ่างใส และหน้าเด้งเต่งตึงอีกด้วย หากท่านสมาชิกไม่เชื่อนะครับ ลองดูที่สาวๆกลุ่มนี้ได้ครับ ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มพริตตี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆกลุ่มนี้ปกติก็จะต้องเลือกสินค้าที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพ แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของสาวๆกลุ่มนี้ได้ ถ้าสาวๆกลุ่มนี้ทานแล้วสวยขนาดนี้ ท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ มาดูผลิตภัณฑ์ต่อไปกันบ้างครับสำหรับท่านสมาชิกที่มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะครับ เราขอแนะนำคาเต้ครับ เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ด้วยสารสกัดจากชาเขียวที่มีสารคาเตชินนะครับ มีส่วนในการช่วยเผาผลาญไขมันนะครับ ลดคอเลสเตอรอลนะครับ หลายคนสงสัยครับว่าสารสกัดจากคาเทชินคืออะไร เราไปดูคุณประโยชน์ของสารสกัดจากคาเทชินกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ มีส่วนช่วยในกระบวนการขจัดไขมันคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะครับ ลดภาวะความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยในการขับสารพิษและก็สารอนุมูลอิสระต่างๆที่มีอยู่ในร่างกาย รวมไปถึงการลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ แล้วก็ยังช่วยรักษาสุขภาพในช่องปากด้วยนะครับ ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ สิบ คุณประโยชน์ในหนึ่งเดียวของคาเต้นั้น แน่นอนครับ อย่างแรกนะครับ คาเต้จะเข้าไปช่วยบล็อกแป้ง เรียกได้ว่าใครที่ชอบนะครับ ทานเยอะๆ ทานคาเต้ไปก่อนนะครับ ก็จะช่วยให้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะไม่ไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในร่างกายของท่านนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเผาผลาญ ช่วยการหยุดการสร้างไขมันเสียนะครับ การเร่งกระบวนการย่อยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กระชับหุ่นให้ฟิตและก็ firm และที่สำคัญคาเต้ยังสามารถดีท็อกของเสียออกจากร่างกายได้อีกด้วยนะครับ สามารถลดคอเลสเตอรอลนะครับ ลดการเกิดเซลล์มะเร็ง ลดการเกิดไขมันในเส้นเลือด และก็สุดท้ายลดการเกิดเส้นเลือดอุดตันด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปครับ หลายท่านน่าจะเคยได้ยินแล้วกับ เอส โอ พี หรือ Salmon Ovary Peptide ของเราคือ Max เอส โอ พี สามห้าศูนย์ นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่จากรังไข่ปลาแซลมอนนะครับ มีคอนเซปต์อยู่ว่าทานตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้คือรกปลาหน้าเรียว ขาวใส ไร้ริ้วรอย หลายคนถามครับ เอส โอ พี คืออะไร Salmon Ovary Peptide คืออะไร และไอ้ที่เรียกว่ารกปลาเนี่ยคืออะไรนะครับ เอส โอ พี ครับเป็นสารสกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนครับ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกว่ารกปลานะครับ ในกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยจะพบว่าสารประกอบที่อยู่ในรกปลาแซลมอนเนี่ยนะครับเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากๆ ทีนี้คำถามคือทำไมต้องรกปลาแซลมอน รกเนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในการนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของความงาม การลดอายุนะครับ เพราะว่ารกเนี่ยคือท่อหล่อเลี้ยงที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่ากับตัวอ่อน ฉะนั้นรกที่นำมาสกัดส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาจากรกแกะ รกหมู หรือแม้กระทั่งรกของม้านะครับ แต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการคิดค้นนะครับแล้วก็พัฒนารกจากปลาเป็นครั้งแรก โดยรกที่สกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนเนี่ยนะครับ ที่ญี่ปุ่นจะเรียกว่าแซลมอนพลาเซนต้าครับ ผลการวิจัยนะครับเมื่อเทียบนะครับต่อกรัมเนี่ยก็จะให้คุณค่ามากกว่ารกจากสัตว์ประเภทอื่นๆ ซึ่งมีความบริสุทธิ์และก็สะอาดมากที่สุดนะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังมีความใกล้เคียงและก็เข้ากับมนุษย์ได้ดีที่สุดอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของ เอส โอ พี สามห้าศูนย์ นะครับ อย่างแรกเลยครับช่วยทำให้ผิว ดูอิ่มกระชับอ่อนกว่าวัย ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส กระตุ้นการทำงานของ growth factor นะครับ ดูแลผิวในขณะหลับ รูขุมขนดูเล็กลงครับ ผิวหน้าเรียบเนียน ช่วยเติมน้ำให้กับผิว ทำให้ผิวชุ่มชื่นนะครับ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดอาการขอบตาคล้ำ ช่วยลดรอยแผลเป็น และกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ กำจัดเมลานินส่วนเกินของผิวซึ่งเป็นสาเหตุของผิวหมองคล้ำนั่นเองครับ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน คืนความอ่อนเยาว์ สุดท้ายครับ anti aging ครับ ป้องกันการเสื่อมของผิวตามกาลเวลา ทีนี้เราไปดูผลิตภัณฑ์นี้กันบ้างครับ I Enzyme นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ สามรายการแรกที่ผมแจ้งไปเนี่ยอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความงาม แต่แน่นอนครับ คนเรานะครับต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองจากข้างในด้วยนะครับ เริ่มดูแลตัวเอง แล้วก็คนใกล้ตัว เราเริ่มด้วย I Enzyme ครับ I Enzyme จะช่วยอะไรท่านได้บ้างนะครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทั้งจากภายในและก็ภายนอก ช่วยป้องกันการอักเสบ ติดเชื้อนะครับ ช่วยในกระบวนการเผาผลาญพลังงาน ช่วยในการทำงานระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ช่วยในกระบวนการขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยรักษาสมดุลในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ช่วยในกระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ ช่วยรักษาภาวะสมดุลต่างๆในร่างกายด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันครับว่าเอนไซม์เนี่ยมีความจำเป็นต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง หลักการทำงานของเอนไซม์เนี่ยนะครับ เอนไซม์ก็เปรียบเสมือนแรงงานของร่างกายนี่แหละครับ ที่ทำงานในระบบของเมตาบอลิซึม เอนไซม์เนี่ยทำงานเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้สามารถรักษาสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงแล้วก็รักษาโรคได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าร่างกายเนี่ยนะฮะปราศจากเอนไซม์ร่างกายก็จะเป็นเพียงเสมือนเคมีกองโตที่ไร้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเอนไซม์เนี่ยก็เป็นสารที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นได้ อาจจะกล่าวได้นะครับว่าเอนไซม์เนี่ยเกี่ยวข้องเกือบทุกระบบในร่างกายเลยทีเดียว การหายใจ การนอนหลับ การรับประทานอาหาร การทำงาน และกระบวนการคิดของร่างกายก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ทั้งสิ้นนะครับ มาถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพของคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับ สโลแกนนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย อกฟูรูฟิตกับคาริน่านะครับ ใครบ้างครับที่จะต้องทานคาริน่าแน่นอนครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาริน่าครับจะช่วยปรับสมดุลของระบบฮอร์โมนเพศนะครับ ช่วยให้ช่องคลอดกระชับ มดลูกเข้าอู่ หน้าอกที่หย่อนคล้อยก็จะรู้สึกตึงกระชับขึ้น ช่วยให้เลือดลมภายในดีขึ้นนะครับ ขับลิ่มเลือดของเสีย บำรุงเลือดนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียน บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ตกขาวก็น้อยลง และที่สำคัญนะครับ เมื่อสุขภาพต่างๆดีขึ้น ผิวขาว หน้าใส ภายในกระชับนะครับ นี่คือคาริน่าครับ เมื่อมีผลิตภัณฑ์ของ คุณผู้หญิงแล้วเนี่ยผมจะไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์ของท่านชายก็กระไรอยู่นะครับนี่เลยครับสปาต้านะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายนะฮะแน่นอนครับหลายคนรู้จักประสิทธิภาพของผงถังเช่าเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพทางด้านของเพศนะครับผมแนะนำเลยครับสปาต้านะครับก็จะส่งเสริมและก็บำรุงร่างกายให้แข็งแรงเสริมสมรรถภาพของท่านชายนะครับนอกจากนั้นยังช่วยฟื้นฟูเส้นเลือดที่ฝ่อตัวนะครับให้กลับมาแข็งแรงขึ้นช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นนะครับช่วยการทำงานของระบบร่างกายให้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสามารถยืดระยะแห่งความสุขเพิ่มขึ้นตื่นตัวได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อมีสิ่งมากระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เหมาะมากๆนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชายทุกๆคนนะครับและที่สำคัญก็เหมาะกับคุณผู้หญิงที่มีสามีเช่นกันครับสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรายการที่กล่าวมาข้างต้นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเสริมที่เราใช้ทานทีนี้เรามาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทของสกินแคร์กันบ้างนะครับนี่เลยครับ Maxx Snail Plus นะครับครีมบำรุงผิวที่มีสารสกัดจากเมือกหอยทากนะครับผสมผสานกับคอลลาเจนอย่างลงตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เรา import มาจากเกาหลีเลยนะครับ ผิวขาวใสคุณสัมผัสได้แน่นอนเมื่อใช้ Maxx Snail Plus นะครับหลายคนสงสัยครับว่าเมือกหอยทากจะสามารถมาช่วยในส่วนของสุขภาพผิวได้อย่างไรนะครับผมบอกได้เลยครับสารสกัดจากเมือกหอยทากเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมากครับสร้างความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะครับป้องกันการก่อตัวใหม่ของสารอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสียหาย ส่วนผสมหลักที่มีอยู่ในเมือกหอยทากเนี่ยมีอยู่มากมายเลยครับหลายท่านไม่ทราบนะครับว่าการบำรุงผิวหน้าด้วยเมือกหอยทากเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับในประเทศเกาหลีและก็หลายๆประเทศในแถบยุโรปทีนี้เรามาดูเจ็ดสรรพคุณของ Maxx Snail Plus กันบ้างนะครับว่าสามารถช่วยให้สุขภาพผิวของคุณผู้หญิงดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกครับช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติช่วยเร่งขบวนการผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นทดแทน แล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยและยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึง รวมถึงยังช่วยรักษารอยแผลที่เกิดจากสิวและก็จุดด่างดำบนใบหน้านะครับ ช่วยลดอาการแพ้และอาการอักเสบบวมแดงของผิวรวมถึงใครที่มีปัญหาเรื่องของการควบคุมความมันบนใบหน้าเนี่ย Maxx Snail Plus ช่วยได้ครับและก็สุดท้ายช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนั่นเองครับมาดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่า กระแสดีมากๆนะครับ นั่นคือ Max Dito เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประสิทธิภาพในการล้างลำไส้ โดยที่ท่านไม่ต้องสวนทวารเลยนะฮะ Max Dito นะครับคำว่า Dito เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Detox นั่นแหละครับ ซึ่งหลายท่านคงทราบดีว่าการ Detox ก็คือกระบวนการล้างสารพิษออกจากร่างกายด้วยวิธีต่างๆนั่นเอง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคเกิดจากการสะสมพิษที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะครับว่าการสะสมพิษ เช่น อุจจาระตกค้าง ตะกันที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ หรืออาการท้องผูกก็เป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมาได้ง่าย เนื่องจากลำไส้เนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่ร่างกายเราไม่สามารถมองเห็น ส่วนใหญ่ก็จะละเลยไม่ได้ดูแลใส่ใจเท่าไหร่นะครับโรคที่จะเกิดจากการสะสมพิษในลำไส้ใหญ่ก็อย่างเช่นเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลนะครับเส้นเลือดในสมองนะครับหลอดเลือดตีบตันโรคหัวใจหลอดเลือดในหัวใจตีบไมเกรนปวดหัวอัมพาตมะเร็งโรคผิวหนังภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนหรือพวก เอส แอล อี ต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสิวเสี้ยนสิวอักเสบฝ้ากระผิวหยาบกร้านสิ่งเหล่านี้ต่างๆเนี่ยนะครับเกิดมาจากการสะสมสารพิษในร่างกายที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับดูอย่างในรูปนะฮะ before และ after อันนี้เป็นภาพลำไส้ที่ถ่ายด้วยกล้องขยายนะครับให้เห็นความแตกต่างว่าก่อน detox เนี่ยลำไส้ใหญ่เลยมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับดูนะฮะไม่น่าดูเลยนะครับแต่หลังจากถ้าเรามีการ detox แล้วเนี่ยลำไส้เราก็จะสะอาด สารพิษต่างๆที่สะสมอยู่ในลำไส้ก็จะถูกขับออกไปนั่นเองนะครับมาถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันบ้างครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวาสคูล่านะครับคอนเซปต์ง่ายๆครับหลอดเลือดสะอาดคือกุญแจสู่อายุที่ยืนยาวนั่นเองนะครับถ้าสมาชิกครับปัจจุบันร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะรับสารพิษอยู่ตลอดเวลามาจากทุกทางครับซึ่งก็เป็นองค์ประกอบของการดำรงชีวิตอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศอาหารยาเครื่องนุ่งห่มหรือแม้แต่เครื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆล้วนมีสารที่ก่อให้เกิดพิษปะปนอยู่ด้วยทั้งนั้นครับอากาศที่มีโลหะหนักก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับจากท่อไอเสียเครื่องยนต์อาหารที่มีสารเร่งการเจริญเติบโตฮอร์โมนสารปรุงแต่งเครื่องนุ่งห่มอุปกรณ์ต่างๆที่มีสารระเหยสารพิษเหล่านี้เนี่ยนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราสามารถปกป้องร่างกายของเราไม่ให้รับอันตรายจากสิ่งเหล่านี้ได้ครับการล้างพิษในหลอดเลือดเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่วาสคูล่าจะช่วยป้องกันภาวะการเกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยนะครับโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอันนี้สำคัญครับเพราะว่ามันเป็นสาเหตุสำคัญในอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของประชากรโลกและเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตประชากรไทยติดอันดับหนึ่งในสามเรียกว่ารองจากโรคมะเร็งแล้วก็โรคเอดส์กันเลยทีเดียวครับมาถึงผลิตภัณฑ์นี้กันบ้างครับผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่าเคนโกะนะครับเคนโกะก็คือเครื่องดื่มสมุนไพรที่มาจากการสกัดจากต้นพลูคาวนั่นเอง หลายท่านที่ชอบในเรื่องของสมุนไพรน่าจะรู้จักคุณสมบัติของพลูคาวเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนครับเคนโกะจะสามารถบำรุงร่างกายให้ดีขึ้นแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ ดูแลระบบภูมิคุ้มกันยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งอันนี้เรียกว่าเป็นคุณสมบัติเบสิกนะฮะ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักสรรพคุณของส่วนผสมหลักของเคนโกะนั่นก็คือพลูคาวนะครับแน่นอนครับพลูคาวคือสุดยอดสมุนไพรไทยสุดยอดยาตำราไทยเลยนะครับพลูคาวครับจะกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยมะเร็งยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกและก็ช่วยต้านความเสื่อมของร่างกายได้ดอกพลูคาวเนี่ยครับจะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ยอดและก็ใบฟลาโวนอยด์นะครับมีฤทธิ์การต้านการอักเสบ ช่วยทำให้แผลอักเสบก็หายเร็วขึ้นรักษาโรคหืดก็ได้แล้วก็บำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์ได้อีกด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับยังพบสารสำคัญที่ชื่อควอซิตินนะครับที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตในร่างกายให้เป็นไปตามปกติ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ สารรูตินครับป้องกันการเกิดเส้นเลือดฝอยแตกทีนี้พลูคาวเนี่ยนะครับยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียบรรเทาอาการริดสีดวงทวารโรคหันแล้วก็บรรเทาอาการโรคผิวหนังหลายชนิดนะฮะ บำรุงระบบน้ำเหลืองเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายช่วยบรรเทาอาการหอบไอ ขับเสมหะและก็ขับปัสสาวะได้ด้วย นะครับปัจจุบันครับ มีการสกัดสารสำคัญของพลูคาวมาช่วยในการบรรเทาอาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะฮะสารสำคัญส่วนเหนือดินนะครับของพลูคาวก็มีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์มะเร็งถึงห้าชนิดนะครับได้แก่พวกเซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งรังไข่เซลล์มะเร็งปอดนะครับเซลล์มะเร็งสมองเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็รวมไปถึงเซลล์มะเร็งผิวหนังด้วยเห็นไหมครับว่าพลูคาวเนี่ยเป็นสุดยอดสมุนไพรไทยแล้วก็เป็นสุดยอดยาตำราไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมานานและวันนี้ Max Internetwork ก็นำพลูคาวมาให้ท่านได้ทานกันในรูปแบบของเคนโกะครับนั่นคือทั้งหมดของรายการสินค้าที่ Max Internetwork เรานำมาให้ท่านสมาชิกได้ใช้กันและสินค้าทุกชิ้นครับเราดูแลในส่วนของคุณภาพเป็นอย่างดี Max Internetwork ครับธุรกิจง่ายๆที่ใครก็ทำได้เพราะฉะนั้นราคาสินค้าจำง่ายๆครับสินค้าทุกรายการครับราคาเดียวกันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิ่งที่จะแตกต่างออกไปก็คือในส่วนของจำนวนนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านซื้อ Max กลูต้าคอลลาเจน S นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทก็ได้หนึ่งกล่องแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าท่านซื้อสปาร์ต้าในราคาเดียวกันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทท่านจะได้สปาร์ต้าไปถึงสามกล่องนะครับและเหมือนกันครับสินค้าทุกรายการจะรับคะแนนสาม ร้อยสามสิบห้า พี วี เท่ากันหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมาชิกไม่ต้องสับสน ไม่ต้องมานั่งจำว่าสินค้ารายการนี้มีกี่ พี วี สินค้ารายการนี้ต้องซื้อในราคากี่บาท ทุกรายการเท่ากันหมดนะครับ ทั้งราคาและ พี วี ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ สินค้าทุกชิ้นนะครับ เราเน้นในส่วนของคุณภาพ ซึ่งนั่นคือจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ จุดแข็งของผลิตภัณฑ์ครับ เรามี ห้า ประการด้วยกัน อย่างแรกเลยคือความโมเดิร์น สินค้าต้องมีความทันสมัยนะครับ มี innovation ครับ เรียกว่านวัตกรรมล้ำๆเนี่ย บริษัท maxx Inter Network จะนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์ทุกรายการ มี Quality หรือมีคุณภาพที่ดี แล้วก็เรียกว่าเรารับประกันคุณภาพของสินค้าทุกรายการครับ มีแพคเกจจิ้งที่สวยงาม และสิ่งสำคัญคือสินค้าทุกรายการ เรามีการสร้างแบรนด์อย่างต่อเนื่องครับ รู้จักในส่วนของสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับที